Liael Odium นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่บอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องในการ์ดนะครับหรือ lore ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่แน่นอนว่าเรื่องราวของ Cardfight Vanguard ในโลกแห่งความเป็นจริงก็น่าสนใจเหมือนกันครับกับกิมมิคการเล่นของมันนะครับอย่าง Regress Gauge นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเรายิ่งสะสม gauge เยอะเท่าไหร่ครับ rear ของเราก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับกับ Liael Odium เองนะครับที่มีเทคนะครับอย่างการที่มันจะปัดพลัง rear guard แถวหน้าเรา ห้าพัน ต่อตามจำนวน Distorted Bane นะครับที่หงายหน้าอยู่ใน Regress Gauge นะครับและไม่ใช่แค่นั้นครับยังสามารถ soul blast หนึ่งเพื่อเพิ่ม gauge ได้นะครับและมันจะได้รับ Triple Drive หรือก็คือตีสาม Drive นั่นแหละกับ Divine Skill สุดแข็งแกร่งของมันนะครับที่เมื่อจบ battle ที่มันตี ถ้าเกิดเรามี gauge ครบ ห้า ใบหรือมากกว่าครับเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ สอง ใบนะครับเพื่อที่เราจะได้รับ turn เพิ่มนะครับแต่ข้าม ride phase กับ main phase ไปนั่นเองนะครับแต่ถึงผมจะพูดอย่างนั้นก็เถอะครับแต่ Liael นะครับก็เป็น deck ที่ตีได้แค่สาม wave นะครับแต่แน่นอนว่าถึงมันจะตีได้แค่สาม wave แต่ก็ทดแทนในส่วนของพลังนะครับของ rear guard แต่ละตัวที่ตีน่ะได้อย่างดีเยี่ยมนะครับและยิ่งออเดอร์นะครับที่เล่นคู่กันนะครับอย่างเจ้า Distorted Bane อีกนะครับก็สามารถที่จะร่ายแล้วครับก็ไปแปะใน gauge ได้เลยนั่นเองนะครับและแถมมันจะปัดพลัง van ได้อีก หมื่น แล้วก็จั่วหนึ่งด้วย และสามารถที่จะ soul charge หนึ่งเพื่อเติม soul ได้อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง deck ที่คอนเซ็ปต์น่าสนใจไม่น้อยเลยครับกับการค่อยๆสะสมแต้มบุญนะครับเพื่อที่จะข้าม turn ใส่อีกฝ่ายนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่า deck เนี้ยผมไม่มีหรอกครับแต่ว่า deck เนี้ยผมยืมเพื่อนของผมอย่างซาคุยะนั่นเองนะครับที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเซิร์ฟ Discord ของผมนั่นเองนะครับและแถมเป็นคนที่ simp ในเรื่องของโกติกและก็คูรุมิสุดๆเลยนั่นเองนะครับเรียกว่าชอบ Date A Live สุดๆนะครับและแน่นอนว่ามันก็ส่ง Liael Odium มาให้ผมยืมนะครับเพราะว่าไหนๆก็ถ่าย deck profile ของ Liael Amorta แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของ Liael Odium กันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนนะครับแน่นอนว่า Liael Odium เกียร์คอลอซัสนะครับทีกรัดนะครับเจ้ายาคุโมะเบนินะครับเพราะว่ากายมันซิมนะครับแล้วก็ Destinated Timepiece ที่เป็น Set Order Token นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ Ride Deck Crest นั่นเองนะครับ Ride Deck Crest ครับเราก็จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride ครับก็จะได้เอาการ์ดใบนี้ไปแปะใน Crest Zone ครับถ้าเราเริ่มหลังได้ Energy Charge สามหน่วยครับโดยเรามีจี้สูงสุดได้สิบหน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้และทุกๆ ride phase เราจะได้ชาร์จ สาม G ครับแล้วก็มี Text Act Once per turn จ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับตัวเริ่มนะครับโดน ride ทับเริ่มที่หลังจั่วหนึ่งครับส่วนทีกรัดนะครับเมื่อทำการ ride ทับเกรดศูนย์นะครับซึ่ง ride ทับเกรดศูนย์อะไรก็ได้ครับทำการโชว์ Liael Odium นะครับจากใน ride deck นะครับเพื่อที่เราจะได้ Set Order Token นี้อย่าง Destinated Timepiece นะครับไปแปะใน Order Zone ของเรานั่นเองนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วขออธิบายเจ้า Destinated Timepiece ที่เป็น Set Order ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความง่ายในการอธิบายนะครับโดย Set Order ไปนี้ครับถ้าอยู่ใน Order Zone นะครับเราไม่สามารถ ride เกรดสามไปอื่นนอกจากเจ้า Liael Odium ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็จะได้รับ Time Reversal Gauge นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นกิมมิคของ Liael Odium เลยนะครับในการสะสม gauge นะครับลงใน Set Order นะครับเกียร์โคลอซัสนะครับเมื่อ ride ทับเจ้าทีกัดหรือ ride ride เกรดหนึ่งนะครับเราเอาการ์ดบนมือเราหนึ่งใบไปเป็น gauge นะครับจากนั้นจั่วการ์ดสองใบครับถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ waifu ของใครหลายๆคนนะครับก็คือใบนี้เลยครับกับ Liael Odium นั่นเองนะครับ text แรกครับ con vanguard ครับใน turn ของเราครับ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบครับได้รับ power ปัด ห้าพัน ตามจำนวนการ์ด Distorted Bane นะครับที่อยู่ใน Time Regress Gauge นั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีใบเนี้ยสี่ใบนะครับเท่ากับ rear guard แถวหน้าเราจะปัดไป สองหมื่น เลยครับโคตรแรงนะครับรวม persona อีกก็ สามหมื่น โคตรเจ๋งนะครับกระเทคสองครับ auto ช่อง vanguard ครับเมื่อนี้ทำการโจมตีครับ soul blast หนึ่งครับเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบครับหรือการ์ดบนมือเราหนึ่งใบครับนำไปวางเป็น Regress Gauge ในสภาพหงายหน้าครับถ้าเกิดเอาการ์ดไปวางนะครับ unit นี้จะได้รับความสามารถ Triple Drive จนจบ turn นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าคนใช้ Elementaria ที่ถูกเก่าก็ปาใบนี้ได้แบบไม่ต้องทิ้งมือนั่นเองครับการเทคสุดท้ายก็คือ Divine Skill ก็คือ skill ที่ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อเกมครับ auto vanguard ครับเมื่อจบ battle ที่นี้ทำการโจมตีครับถ้าเกิดเรามี Regress Gauge ห้าใบหรือมากกว่าครับเราทิ้งการ์ดบนมือสองใบครับจากนั้นเราจะได้รับ turn เพิ่มครับก็คือเมื่อจบ turn นะครับเข้าสู่ turn เพิ่มของเราครับ unit นี้ drive ลบหนึ่งและจะข้าม Ride Phase และก็ Main Phase ไปนะครับพูดง่ายนะครับก็คือกด Divine Skill ครับเรา stand and draw ไปใช่ไหมครับเราก็จะมาสูญเสีย Ride Phase และ Main Phase ไปและข้ามไป Battle Phase เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ข้าม turn ได้ครับโคตรเจ๋งนะครับต่อมาครับเกรดสามของเราครับก็เริ่มจากเจ้านี่เลยครับ Liael Odium นะครับลิขิตกรแห่งเวลาของเราใส่ไปสามใบเลยครับเหตุผลที่ใส่ไว้สามใบก็คือเอามา persona นั่นแหละครับกับ text con ของมันที่เรียกได้ว่าทำให้ deck สาม wave deck นี้แข็งแกร่งมากครับใน turn ของเรานะครับ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบ power ปัด ห้าพัน ต่อจำนวนการ์ดที่ชื่อว่า Distorted Bane ที่อยู่ใน gauge นั่นเองนะครับพูดง่ายคือยิ่งเรามีเจ้าเนี่ยอยู่ใน gauge เยอะเท่าไหร่ครับ rear guard แถวหน้าเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ามี สี่ ใบก็ rear guard แถวหน้าเราปัด สองหมื่น รวมเพอก็คือปัดไป สามหมื่น เลยนะครับ เป็น deck สาม wave ที่เพิ่ม wave ให้มันแรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับก็ deck สองนะครับที่สามารถช่วยเพิ่ม gauge ได้นะครับ โดยการเอา rear guard ของเราหรือการ์ดบนมือเราครับไปแปะใน gauge นะครับ เพื่อที่ตัวนี้จะได้ triple drive พูดง่ายๆก็คือสามารถเช็คได้สาม drive นะครับ ถือว่าเป็น choice ที่ไม่แย่เลยกับ Divine Skill นะครับ ถ้าเกิดเรามี gauge นะครับห้าใบหรือมากกว่าครับเราก็แค่ทิ้งมือสองใบครับแล้วก็จบ turn เราจะได้ turn เพิ่ม แต่แค่ข้าม ride phase main phase และ drive ของ unit นี้ drive ลบหนึ่งนะครับแต่ถึงจะได้ turn เพิ่มนะครับก็สามารถกด skill ในการ soul blast หนึ่งเอาการ์ดไปแปะใน gauge เพื่อที่ให้มันได้ triple drive นะครับแต่ว่าในเคสที่ได้ turn เพิ่มมันก็จะกลายเป็นแค่สอง drive นั่นเองนะครับแทนที่ Triple Drive นะครับเกรดสามอีกหนึ่งใบครับที่เรียกได้ว่าเป็น key หลักของ deck นี้เลยก็ว่าได้ครับก็คือเจ้า Anachronos Dragon นั่นเองครับติดไปสี่ใบครับเทคของมันครับคือ auto ใน gauge zone ครับก็คือถ้าการ์ดเนี่ยอยู่ใน gauge นะครับเมื่อเริ่มต้น Battle Phase ครับถ้าการ์ดเนี่ยอยู่ในช่อง Regress Gauge นะครับก็คือการ์ดนี้เป็น gauge นั่นแหละสามารถ ซี บี หนึ่งครับเพื่อเลือกการ์ดจาก drop zone เราหนึ่งใบครับไปแปะเป็น gauge นะครับเพื่อที่จะ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้ครับก็เทคที่สองครับเมื่อนี้ทำการโจมตีใส่ vanguard ครับถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าที่ติดชื่อ Liael อยู่ในชื่อการ์ดครับจนจบ battle นี้ครับ unit นี้ power ปัด ห้าพัน ครับ และถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี Regress Gauge นะครับสามใบหรือมากกว่าครับ สามารถจ่ายสอง Energy เพื่อ retire rear guard อีกฝ่ายได้ หนึ่ง ใบนั่นเองนะครับ ก็ยิงบอร์ดได้แหละโคตรเจ๋งนะครับ ความเก่งของใบนี้ครับก็คือตอนมันอยู่ใน gauge zone ครับก็สามารถ call มันได้ตั้งแต่เกรดสองเลยนั่นเองครับก็คือสมมุติว่า van เป็นเกรดสองครับไอเนี้ยอยู่ใน gauge ก็ blast หนึ่ง call ลงมาครับแล้วเอาการ์ดจาก drop เราไปเป็น gauge ได้ครับก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมแหละและยังสามารถยิง rear guard อีกฝ่ายได้อีกครับเพียงแค่จ่ายสอง Energy ครับถือว่าเป็นค่า cost ที่ถูกมากครับเป็นสุดยอดตัวตีสุดยอดตัวยิงบอร์ดนะครับแล้วก็เป็นตัวสลับนะครับเอาการ์ดใน drop เราไปเป็น gauge ได้พูดง่ายๆคือถ้าเรามีออเดอร์อย่าง Distorted Brain อยู่ใน drop ครับก็สามารถเอาไว้ยัดเป็น gauge ได้เลยครับถือว่าโคตรเจ๋งนะครับก็ติดไว้สี่ใบเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของเกรดสองผมขอเริ่มที่เจ้าน้องโกเลมตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นของ generic ของ Liael นะครับเทคแรกครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้าเกิดเรามี Regress Gauge นะก็คือขอแค่มีการ์ดอยู่ใน gauge นั่นแหละสามารถ ซี บี หนึ่งครับเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบและ soul charge หนึ่งนั่นเองนะครับกระเทคที่สองครับถ้าเรามี Regress Gauge สามใบหรือมากกว่าการ์ดใบนี้จะ boost ได้เป็นตัว boost หมื่นครับเหตุผลที่ซาคุยะหรือไอกายนะครับยังใส่ใบนี้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวจั่วนะครับกับตัวชาร์จนะครับถ้าสมมุติว่ามันฟลุกชาร์จได้อะไรที่มันดีๆนะครับก็สามารถเล่นได้เลยได้เองครับถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นครับเพราะว่า deck เนี้ย Liael Odium อ่ะมันต้องจ่าย soul ในการใช้ skill ใช่ไหมนะครับก็คือเป็นตัวเติม soul ให้ Liael ได้กด skill Triple Drive นั่นแหละครับกับ skill ของมันอีก skill หนึ่งที่เก่งมากๆครับก็คือถ้ามี Regress Gauge สามใบ up ก็กลายเป็นเนี้ยก็จะเป็นตัว boost ได้นั่นเองครับก็เป็นตัว boost หมื่นง่ายๆเลยนั่นเองนะครับก็ติดไว้สามใบนะครับมาเป็นตัวชาร์จตัวจั่วแล้วก็เป็นตัว boost นั่นเองครับถ้าเรามี gauge ครบสามใบนะต่อมาครับก็คือเจ้านี่เลย Servant Falcasia ครับติดไว้สามใบครับเทคแรกนะครับเมื่อนี้โจมตีใส่ unit เกรดสามนะครับเลือกการ์ดจากใน drop ของเราที่เป็น Nation Dark State หนึ่งใบครับนำไปเข้า soul นะครับจากนั้นจนจบ battle นี้ครับการ์ดใบนี้ได้รับ power ห้าพัน ต่อจำนวนเกรดของการ์ดที่เราจบเข้า soul จากความสามารถนี้นั่นเองนะครับการเทคสองที่ไม่ได้ใช้นะครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่วง end phase ครับถ้า van เราเป็นเกรดสี่นะครับเอามันเข้า soul และจั่วหนึ่งซึ่งเทคเนี้ยใช้ไม่ได้นั่นเองครับเพราะว่า deck เนี้ยไม่ใส่เกรดสี่นั่นเองนะครับเหตุผลที่ติดใบนี้ไว้สามใบนะครับอันเนี้ยยอมรับเลยว่าเป็น play style ของซากุยะนั่นเองครับที่ผมชอบมากๆถ้าเริ่มหลังครับมันก็จะสตาร์ทตีออกอยู่ที่ยี่สิบห้าด้วยและยิ่งรวมกับ Distorted Brain อะสมมติ Distorted Brain อะมีอยู่สี่ใบใช่ไหมครับก็ถ้าว่ามันจะตีออกอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน รวมเพยอีกก็ ห้าหมื่นห้าพัน ครับถ้าเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดตัวตีที่ตีแรงมากๆครับกับ deck นี้ครับโอเดียมของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าซากุยะก็เลยเลือกติดเป็นฟาวเคเซียสามใบครับแต่ในเคสนี้นะครับสามารถถอดที่ของฟาวเคเซียไปเป็นไซเคิล G ได้นั่นเองครับแต่แน่นอนครับ deck นี้เราก็ยังใส่ cycle อยู่นะครับซึ่ง cycle ที่เราใส่ครับก็คือไซเคิลโซอย่างเรมิน่านะครับที่เราไม่ได้เห็นมาตั้งนานนั่นเองครับเทคของมันนะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งในช่วง ride phase นะครับสามารถ soul blast หนึ่งเตะมันกลับใต้กองและจั่วหนึ่งนั่นเองครับเป็นการช่วยกัน deck เอานะครับแล้วก็เป็น cycle ทิ้งจั่วนั่นแหละครับก็เทคสองครับที่ยอมรับว่าโคตรเก่งนะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือนะครับถ้าเรา persona ride ใน turn นี้ครับ ซี บี หนึ่งครับเลือกการ์ดจากใน soul ของเราหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ครับจากนั้น soul charge หนึ่งนั่นเองนะครับก็การ์ดใบนี้มีความเก่งอย่างหนึ่งครับก็ตรงที่มันเป็น cycle ทิ้งจั่วนั่นแหละถึงแม้มันจะเอามา guard เอา extra draw ได้ไม่เหมือนกับไซเคิลจี้นะครับแต่ว่าใบนี้มันวนกองได้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีแล้วกันก็อีก skill อีกหนึ่ง skill นะครับที่เก่งมากๆครับก็คือลง rear ครับเพื่อ call การ์ดจากใน soul ครับมาเป็นตัว boost หรือตัวตีได้ครับแต่แลกกับการที่ soul charge หนึ่งแทนนะครับและ van เราต้อง persona ด้วย ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่แย่นะครับกรณีที่เราอ่ะมีของเล่นใน soul ครับเราก็สามารถ call ตัวเนี้ยตอน turn persona เพื่อ call board มาได้นั่นเองนะครับจากใน soul เรานะครับซึ่ง choice ในการ call คงหนีไม่พ้นเจ้าฟีเรียอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับหรืออนาโคนอสนะครับที่ มันอยู่ใน soul นั่นเองนะครับที่เราเผลอชาร์จไปก็สามารถ call ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับใบนี้ครับเพิ่ง reprint หนังสือสดๆเลยครับกับเจ้าฟีเรียนะครับติดไว้ สี่ ใบเลยนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ครับจะได้จาก promo ของมังงะสกายไรเล่มหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะหายากแล้วครับรอซื้อแยกไปดีกว่านั่นเองครับเทคของมันครับเมื่ออย่างนี้ทำการ boost ครับถ้า rear guard อีกฝ่ายมี หนึ่ง ใบหรือต่ำกว่า หรือเราได้ออเดอร์ใน turn นี้นะครับจากนั้นจนจบ battle นี้ครับ unit นี้ได้รับ power ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ครับ แล้วเมื่อจบ battle ที่มัน boost นะครับ ก็เอามันเข้า soul และจั่วหนึ่งครับ ซึ่งแน่นอนว่าเทคมันคุ้นๆใช่ไหมนะครับ ใช่แล้วครับ มันคือเชนลีนะครับเวอร์ชันของ nation น้ำเงินนั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลก็จะเหมือนกับเชนลีนะครับ ทุกครั้งที่ผมพูดกับ deck profile สีแดงที่ใส่เชนลีเลยครับ มันเป็นตัว boost สิบสาม ต้นเกมนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายนะครับช่วงเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังนะครับช่วงเกรดหนึ่งเกรดสองอีกฝ่ายไม่ call rear guard มากกว่าหนึ่งใบอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็มันจะเป็นตัว boost สิบสาม แบบง่ายๆเลยครับหรือถ้าเกิดเราได้ออเดอร์อย่างเจ้าเอ้ย Distorted Bane นะครับมันก็จะกลายเป็นตัว boost สิบสาม เลยนั่นเองครับและเมื่อจบ battle ที่มัน boost นะครับก็เอามันเข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบได้นั่นเองครับก็เป็นการเพิ่มมือด้วย และด้วยความที่ deck Liael ครับเป็น deck ที่ใช้ soul นะครับและแน่นอนว่าเราใส่ Cycle Soul มา burn soul ด้วยแหละแล้วก็มี Liael Odium ที่ต้อง soul blast เพื่อที่จะเอา triple drive ใช่ไหมครับไอ้นี่ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ระดับหนึ่งนะครับและสามารถ call มาจาก skill ของเรมิน่าได้ด้วยครับถ้าเกิดเรา persona มานั่นเองครับตัวต่อมานะครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือ cycle อีกหนึ่งใบแล้วครับคือ cycle order นะครับติดไว้ สี่ ใบเลยนั่นเองครับเทคของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ร่ายออเดอร์ใน turn นี้นะครับทิ้งการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบครับจากนั้นเลือกการ์ดจาก deck เรานะครับที่เป็นออเดอร์ที่ไม่ใช่ Legaly Piece หนึ่งใบครับเอาไปลง drop ครับจนจบ turn นี้ครับออเดอร์ใบนั้นจะได้รับเทคก็คือสามารถร่ายจากใน drop zone ได้แต่เมื่อร่ายเสร็จจะต้องถูกเตะกลับใต้กองครับแล้วก็จากนั้นสับกองนั่นเองครับการ์ดใบเนี้ยหน้าที่ของมันมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับคือการโม่ Distorted Bane ลง drop นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดมันอยู่ใน drop นะครับเราก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้นั่นเองครับแต่เล่นแล้วมันจะไม่กลับใต้ deck นะครับเล่นแล้วมันก็จะไปแปะใน order zone นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งไม่น้อยเหมือนกันครับหรือสมมุติว่าเราเล่น Distorted Bane ไปแล้วแล้วเรามี Distorted Bane อีกหนึ่งใบนะครับที่โม่จาก skill ตัวนี้อยู่ใน drop นะครับเราก็สามารถใช้ skill ของ Anachronos นะครับเพื่อที่จะสลับ Distorted Bane ไปเนี้ยไปแปะใน drop ได้นั่นเองครับทำให้ rear guard แถวหน้าเราตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่ช่วยทำให้ Liael Odium แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับในการที่ช่วยทำให้ quest ในการมี Distorted Bane แปะใน gauge นะครับเยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ติดไว้สี่ใบเลยนะครับและแล้วก็มาสู่ cycle ใบสุดท้ายครับก็คือแมวเหมียวนะครับอย่างน้องอเมทิสนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard หรือช่อง guardian นะครับนำการ์ดจากใน ride deck นะครับที่อยู่ใน soul หรือ drop นะครับสองใบกลับเข้า ride deck ในสภาพหงายครับ unit นี้จะได้รับ text ตามช่องที่มันลงครับถ้าลง rear counter charge หนึ่งถ้าลงช่อง guardian จนจบ battle นี้ shield บวกเพิ่ม หมื่นห้าพัน เป็น shield สองหมื่นเองครับแน่นอนว่า deck เนี้ยบางใบก็ใช้บาร์นะครับอย่างอนาโคนอสอย่างเงี้ยก็เลยต้องติดมันไว้หนึ่งใบเอามาหงาย dam นะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับก็สามารถเอามากากาดเป็น shield สองหมื่นได้เหมือนกันนั่นเองครับเพราะว่า deck Liael Odium มันก็ soul blast การใน ride deck ของมันอยู่ใน drop อยู่แล้วนะครับทำให้การไล่การไปเนี้ยมันค่อนข้าง shield ยิ่งขึ้นครับแต่ก็เป็นตัวหงาย dam ที่สามารถสุดๆแล้วของ Nation Dark State นั่นเองนะครับ พี จี ไม่ทิ้งมือนะครับติดไป สาม ใบเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าซากุยะมันติด อาร์ นี่เพราะว่ามัน simp ความเป็น Succubus นั่นเองนะครับที่ของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle แต่ถ้าเรามีมือ สอง ใบหรือมากกว่าครับเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับถ้าสมมุติว่าเรามีมือแค่ สอง ใบครับก็คือ พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ครับแล้วเราปา พี จี ใบนี้ไปการ์ดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ พี จี นั่นเองนะครับและสุดท้ายเต็มท้ายสุดนะครับก็คือ Elementaria Sanctitude ใบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็คือ Elementaria Sanctitude นะครับที่มีเงื่อนไขก็คือถ้า deck ของอีกฝ่ายครับมี crest มากกว่า สอง ใบนะครับเราสามารถร่ายการ์ดใบนี้โดยไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับและเทคของมันนะครับก็คือเมื่อเราถูกโจมตีครับเราสามารถร่าย Blitz Order ใบนี้แล้วเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle นั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าเหตุผลที่ติดใบนี้แทน Sanctitude ใบเก่านะครับเพราะว่า deck ใน patch เนี้ยไม่ค่อยเจอ deck ที่เป็น triple drive สักเท่าไหร่นะครับถึงเจอ triple drive ก็เป็น deck Strike แหละครับที่มี crest สองใบนะครับและแถม Love and Berry ก็เป็น deck crest ที่มี สอง ใบด้วยครับการที่ติด Sanctitude ใบใหม่ค่อนข้างตอบโจทย์กว่านั่นเองนะครับและแถม Sanctitude ใบนี้ก็ยังหน้าที่เหมือนกับใบเก่าเหมือนเดิมนะครับก็คือเอามากันพวกการ์ดจากมือขอ สอง ใบห้าม sentinel ห้ามเกตนั่นเกตนี่การ์ดนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของออเดอร์ใบอื่นนะครับก็ติดแค่ใบนี้ สี่ ใบครับเรียกได้ว่าเป็นออเดอร์โคตรแบกนั่นเองนะครับอ่า Distorted Bane นั่นเองนะครับเราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี vanguard ที่ชื่อ Liael เท่านั้นครับคุณสามารถ soul charge หนึ่งได้ก็คือจะเลือกชาร์จไม่ชาร์จก็ได้ครับและการ์ดใบนี้ก็จะไปแปะใน gauge นั่นเองนะครับและเทคของมันนะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกเอาไปแปะเป็น gauge นะครับไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามครับจะร่ายก็ได้หรือเอาไปแปะเป็น gauge ด้วยตัวมันเองนั่นเองนะครับเราสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบครับจากนั้นเลือก vanguard ของเราหนึ่งใบได้รับ power ปัดหนึ่งหมื่นจนจบ turn ครับพูดง่ายนะครับก็คือถ้าเราได้การ์ดไปเนี้ยหรือเอาการ์ดไปเนี้ยไปแปะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งครับ vanguard เราก็จะตีบวกหมื่นแล้วนั่นเองครับก็ vanguard เราจะเป็นตียี่สิบสามหรือถ้าเพิ่มมาก็จะเป็นสามสามนั่นเองครับถือว่าโคตรเจ๋งมากๆเลยนั่นเองครับยิ่งออเดอร์ไปเนี้ยแปะอยู่ใน gauge zone เยอะเท่าไหร่นะครับ Liael Odium เรานะครับก็จะสามารถปัด skill ให้ rear guard แถวหน้าเราตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดไม่นับเผื่อครับ rear guard แถวหน้าเราจะบวก สองหมื่นนะครับถ้าเกิดมีไอเนี้ยแปะอยู่ใน gauge สี่ใบครับแต่ถ้าเผื่อก็จะบวกไป สามหมื่นนะครับถือว่าเป็นการปรับพลัง rear guard ของเราให้แรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับในส่วนของ trigger นะครับเริ่มจากนี่เลยครับผมติดเป็นวอลนัทนะครับความสามารถเพิ่มเติมครับเมื่อ drive check เจอการ์ดใบนี้ครับเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบครับที่อยู่ในสภาพ stand นะครับจนจบ turn rear guard ใบนั้นจะได้รับ text ก็คือ auto rear guard once per turn เมื่อจบ battle ที่อยู่นี้โจมตีก็จับมันลุกได้อีกรอบครับแต่ถ้าเกิดไม่มี rear guard ที่อยู่ในสภาพ stand ครับเราสามารถที่จะจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ และ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard นะครับแต่ว่าไอ้การ์ดที่ call ลงมาจะไม่ได้รับ text ตีลุกตีลุกนั่นเองนะครับเหตุผลที่ติดเป็น over ใบเนี้ยแทนที่จะเป็นกอมากิเอลหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเพราะว่า Liael เป็น deck ที่ตีแค่สาม wave นะครับผมเองก็อยากจะได้ wave ที่มันเซอร์ไพรส์ครับตีลุกตีลุกใส่อีกฝ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็คริวานิลาติดไปเลยแปดใบนั่นเองครับเพราะว่า deck เนี้ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพในการเติม soul อยู่แล้วครับก็เลยไม่จำเป็นต้องคลียร์ soul ขนาดนั้นนะครับต่อมา front shield สองหมื่น สามใบนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า shield ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น shield สองหมื่นครับแล้วก็สุดท้ายก็คือฮิววานิลาอีก สี่ ใบนั่นเองนะครับเหตุผลที่ติดเป็น front นะครับเพราะด้วยความที่ deck นี้เป็นตีสาม wave นะครับแล้วก็มันแรงพลังควายจาก rear เราอยู่แล้วนั่นเองครับการที่ติด front ไว้นะครับก็ทำให้ rear เรายิ่งตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็เลยติดเป็น front ไว้นะครับเพราะยังไง deck สาม wave ต้องเอา van โขกก่อนอยู่แล้วนั่นเองครับและเหตุผลที่ติดในฮิววานิลาครับเพราะว่า deck ที่มันตีลุกตีลุกใน patch นี้ครับมันไม่ใช่ deck ที่แบบ rear ที่เป็นตัวเดียวกันอะที่มันตีลุกตีลุกอะครับมันเป็น rear ใบอื่นที่มัน call จาก extra wave นะครับซึ่งแน่นอนว่ายกเว้นพวกวากาลาเซสึกับเลิฟนะครับ deck ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรซาเอลหรือเลวิดัสนั่นเองนะครับก็จะเป็นฮิววานิลาดีกว่านะครับ work กว่านั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละครับก็คือ deck profile ของ Liael Odium เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่า deck Liael Odium อ่ะผมแนะนำให้เริ่มก่อนดีกว่านั่นเองครับเพราะว่าเริ่มก่อนมัน set board อะไรง่ายกว่านั่นเองนะครับก็สาธิตไปการเริ่มก่อนแล้วกันจั่วการ์ดหนึ่งใบครับในเคสนี้แน่นอนเลยครับทิ้งเรมิน่าแน่นอนนะครับไซเคิลจี้ขึ้นมาสักขนาดนี้ครับแล้วก็ ride เป็นทรีกัดครับจากนั้น skill ของไซเคิลจี้ครับ soul blast เตะกับใต้กล้อง แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับอ๋อจั่วได้ฟิเลียนะครับจากนั้น skill ของทีกรัดครับเมื่อ ride ทับเกรดศูนย์ครับโชว์โอเดียมจากใน ride deck ครับและเราก็จะได้รับ Destinate Time Piece นั่นเองครับมาเซตใน Order Zone นั่นเองนะครับหลังจากเซตใบนี้แล้วนะครับเราจะ ride ตัวอื่นนอกจากโอเดียมไม่ได้นะครับและเราก็จะได้รับ Regress Gauge นั่นเองนะครับจากนั้นจบ turn จากนั้นได้ไปเช็คไปอุ้ยโอเดียมและจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบครับในเคสนี้ ผมเชื่อว่ายังไงก็จั่วได้ Distorted Bane นะครับใน turn ต่อๆไปเพื่อเตรียมร่ายผมทิ้ง Distorted Bane ไปเลยครับเพื่อที่จะทำการ ride ครับเป็นเกียร์คอลัสซัสครับและแน่นอนครับอย่าลืมครับชาร์จสาม Energy ด้วยนั่นเองครับ skill ของเกียร์คอลัสซัสเมื่อ ride ทับทีกรัดครับเราการ์ดบนมือเราหนึ่งใบไปเป็น gauge ครับแน่นอนอยู่แล้วก็คือเจ้าอนาโคนอสครับเมื่อยัดไปเป็น gauge ครับเราจะได้จั่วการ์ดสองใบครับคินะครับแล้วก็อู้ไซเคิลนั่นเองนะครับ call ฟิเลียลงมาครับจากนั้น skill เมื่อเริ่มต้น battle phase ของอนาโคนอส blast หนึ่ง call อนาโคนอสลงมาแล้วก็สลับกับการ์ดใน gauge นั่นเองครับก็คือ I Distorted Bane นะครับทีนี้เราจะเลือกชาร์จไหมอ่ะผมว่าชาร์จหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะอู้ชาร์จได้อนาโคนอสครับถือว่าเป็น choice ที่ไม่แย่ขนาดนั้น แล้วก็แน่นอนครับว่าเราก็จะได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบด้วย และแน่นอนว่าเราก็จะปัดพลัง van อีก หมื่น นั่นเองนะครับทีเนี้ย van เราก็จะตีอยู่ที่ สองหมื่น นะครับเช็ค พี จี ฟีเรียตีนะครับแน่นอนว่าฟีเรียนะครับถ้า rear guard อีกฝ่ายน้อยกว่าหนึ่งใบนะครับก็ปัดอีก ห้าพัน นะครับก็จะเป็นตีออกอยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับจากนั้น ฟิเรียเข้าโซ่ และจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับเป็นคีนะครับจากนั้นเราก็ damage check ไปครับเข้าสักสาม dam เหมือนกันเอื้อ เอื้อแล้วก็ stand and draw อ่ะชาร์จสาม energy ครับผมทิ้ง Distorted Bane แล้วกัน แล้วก็ ride ครับเป็น Liael Odium ครับจากนั้นขยับมาหน่อยครับ แล้วก็จี้ก็หยบนิดนึงนะครับเราก็ต้องขายตัวนี้หน่อยครับ call ลงมาครับ skill ตัวนี้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับอ่ะผมทิ้งเป็นคีแล้วกันแล้วก็เอาออเดอร์หนึ่งใบจากหลุมนะครับไปโม่ลงนะครับจากนั้นสับกองแน่นอนว่า Distorted Bane ใบนี้ก็จะได้รับเทคก็คือเมื่อร่ายจากหลุมนะครับก็จะไปแปะได้เลยนั่นเองนะครับแทนการเตะกับใต้กองพอด้วยเทคของมันเองนั่นเองนะครับอ่ะอย่ารอช้าเลยร่ายไปเลยครับ I Distorted Bane นะครับและแน่นอนครับ skill ของ Distorted Bane รอบนี้ครับผมจะเลือกจั่วอย่างเดียวครับไม่ชาร์จครับแล้วก็ปัด van หมื่นนะครับเทคของ Liael Odium ครับแถวหน้าของเราครับก็จะปัดเพิ่มอีกคนละหมื่นด้วยนั่นเองครับเพราะว่าเรามี Distorted Bane สองใบแล้วไงเดี๋ยว Cycle Order ขึ้นมาครับและดูจากทรงแล้วอ่ะเรา call ฟิเรียตรงนี้แล้วกันแล้วก็เริ่ม battle เลยนั่นเองครับเริ่มจากให้ Anachronos ตีก่อนครับ skill ของ Anachronos ครับถ้า van เราเป็น Liael ครับปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ด้วยนั่นเองครับถ้าเกิดว่า Anachronos ครับจะตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าสมมติอีกฝ่ายมีเลียแถวหน้าอย่างเงี้ยมันไส้ครับอ่ะจ่ายสองจี้ไปหรือยิงเลียทิ้งเลยนั่นเองนะครับจากนั้น Liael Odium ตีครับ skill ของ Liael Odium ครับอ่ะเรา soul blast หนึ่งก่อนแน่นอนว่า soul blast อนาโคนอสไปนั่นเองครับจากนั้นอนาโคนอสไปเนี้ยก็จะไปเป็น gauge นั่นเองนะครับแล้ว van เราจะได้ triple drive ครับถ้า van เราจะตี ยี่สิบสาม สามได้เช็คฮิวอ่ะฟื้นฟูหนึ่ง dam พาวให้ cycle second check third check heal โมเกินนะครับอ่ะ อ่ะฟื้นฟูได้กันให้เจ้านี่นะครับ สุดท้ายครับ wave ที่สามนะครับก็คือ Cycle Order เราครับ โอ้โห สามหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วไม่ใช่แค่ สามหมื่นแปดพัน ธรรมดาครับ ฟรีเรียนะครับปัดอีก ห้าพัน อีกนะครับ เพราะว่าได้ออเดอร์ใน turn นี้นะครับ ห้าสิบเอ็ด นะครับ โคตรแรงนะครับ และฟรีเรียไปจบไป turn ที่มัน boost ยัสโซ แล้วก็จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับ แล้วก็พัน turn front heal คีไปนะครับ อ่ะ heal ไป แล้วก็เข้า dam เท่าไหร่เฮือเฮือนะครับ เข้าไปสักห้า dam ให้อ่ะปา พี จี ไป แล้วก็เราทิ้งคิวไปแล้วกัน แล้วก็เข้าอีกสักสอง dam ครับเฮือเฮือโอ้โห บอร์ดสี่ใบติดอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ย Stand and draw ครับ โอ้จะได้วอลนัทครับ ซึมซ่วมครับ แล้วก็ชาร์จ สาม จี นะครับเพอร์ซนา ride จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น นั่นเองนะครับยกเว้น rear เรานะ rear ตอนนี้เราปัดเป็น สองหมื่น แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรามี Distorted Bane สองใบนะครับ เรา call เป็น ฟอร์เคเซียได้อยู่ อ่ะ call โกเลมตรงนี้ skill โกเลมบัตหนึ่ง จั่วหนึ่ง soul charge ชาร์จอนาโคนอสอีกอะ <laughs> ไอตัวนี้ boost ได้ครับ เพราะมีเกรดสามใบนะครับ แล้ว call ไซเคิลตัวนี้ทิ้ง Distorted Bane ใบสุดท้ายอยู่ใส ชึบ อ่ะ โอเคสับกอง แล้วก็ไล่เลย I Distorted Bane ครับ รอบนี้เราไม่ชาร์จนะครับ ก็จั่ว แล้วก็ van ปัดหมื่นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เราก็จะเริ่ม Battle Phase แล้วนั่นเองนะครับ อยากจ่ายเจ็ดจั่วก็ได้ครับเคสนี้ แต่ว่าผมคิดว่าสมมุติว่าอีกฝ่ายมี rear guard แถวหน้าแล้วกัน แล้วอยากตัดเสร็จเขาก็ keep ไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็กด skill นะครับ เมื่อเริ่มต้น Battle Phase เลยแล้วกัน ซี บี หนึ่ง โดนาโคนอสลงมาครับ แล้วก็ skill ของ Anachronos ชุบ Distorted Bane ใบสุดท้ายครับ ปื้บไป และทีนี้เราก็จะจั่ว แล้วก็ปัด van อีก หมื่น ครับ van จะตีออกสี่ สามนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เรามี Distorted Bane สี่ใบครับ rear guard แถวหน้าเราก็ปัดกันอีกคนละหมื่นนั่นเองนะครับ แน่นอนอยู่แล้วเราจะให้เจ้าอนาโคนอสตีก่อนนั่นเองนะครับ skill ของอนาโคนอสเมื่อตีครับปัดอีก ห้าพัน ครับ และถ้าสมมติอีกฝ่ายมี rear guard แถวหน้านะครับจ่ายสองใบตัดเสร็จเขานั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าอนาโคนอสเลนนี้ก็จะตีอยู่ที่ สี่สิบแปด ห้าสิบแปด นั่นเองครับ ถือว่าแรงมากครับ จากนั้นโอเลี้ยงตีครับ skill ของโอเลี้ยงครับ อ่าดูมือก่อน โอเค soul blast หนึ่ง soul blast เป็นอนาโคนอสไปก็ได้ และทีนี้เราก็จะเอาอนาโคนอสไปเป็น gauge นะครับ โอเลี้ยงเราจะตีอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด สาม drive triple drive first check คีอ่ะสมมติให้ข้างฟอร์เคเซียไปคีด้วย second check บอร์ด third check คีเอ้ยต้องต้องอย่างนี้สิวะ อ่ะ ยืมหน่อยนะครับโอเค ทีนี้เราก็จะกด Divide Skill เลยนั่นเองนะครับ เพราะว่า Divide Skill มันบังคับว่าหลังจาก van ตีเสร็จนะครับ เรามี gauge ครบ ห้า ใบพอดี เราทิ้งมือ สอง ใบครับ อ่ะ ทิ้ง สอง ใบที่ไม่ได้ใช้ของเราเลยแล้วกัน ปื้มไป จบ turn นี้เราจะได้ turn เพิ่มนะครับ และทีนี้อย่ารอช้าครับ เราก็ให้เจ้าฟอร์เคเซียตีครับ skill ของฟอร์เคเซีย เอาอนาโคนอส กลับไป ปึช แล้วฟอร์เคเซียก็จะปัดเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับโอ้ก็ถือว่าแรงอยู่นะฟอร์เคเซียจะตีอยู่ที่ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นสามพัน สามคีนั่นเองนะครับจากนั้นจบ turn แต่แน่นอนว่าเราได้ turn เพิ่มจาก ดี วาย Skill ครับก็เป็น Stand and Draw แต่เราจะไม่ได้ชาร์จจี้นะครับเพราะว่ามันข้าม Ride Phase กับ Main Phase นั่นเองนะครับทีนี้มันก็จะข้ามมาที่ Battle Phase เลย Battle Phase Anachronos Blast โดดแล้วก็ อ่าเอาตัวอะไรดีเอา Anachronos อีกใบแล้วกันปื้บไปนั่นเองนะครับและทีเนี้ยเราจะให้โอเลี้ยงตีนะครับและอย่าลืมนะครับว่าโอเลี้ยงตอนเนี้ยมันเหลือแค่ drive เดียวนะครับและทีเนี้ยตีไป skill โอเลี้ยง soul blast หนึ่ง รอบนี้เราจะเอา อ่ะเลมิน่าไปไปเกจกันไม่น่าได้ใช้แล้วโอเลี้ยงเรานะครับก็จะได้แค่สองไดนะครับเพราะว่า drive ลบหนึ่งจากผลของ ดี วาย Skill แล้วก็อย่าลืมนะครับ rear สองตัวของเราก็จะได้กันคนละ สองหมื่น ด้วยครับเพราะว่ามี Distorted Bane สี่ใบนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็อนาโคนอสมาตีปัดอีก ห้าพัน ด้วยผมปัดให้เสร็จสับเลยแล้วกันทีนี้สองไดนี้เราจะเช็คเลยครับ First check front วีแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น ครับ Second check บอร์ดนั่นเองครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีนี้เราให้ข้างแรงตีก่อนก็คือ ฟอร์เคเซีย skill ของ ฟอร์เคเซียเมื่อตีเราเอาอาโคนอสเข้า soul ทีนี้มันก็จะปัดเพิ่มขึ้นอีก หมื่นห้าพัน แล้วก็มันจะตีอยู่ที่ สามหมื่น สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน หกหมื่นสามพัน นั่นเองนะครับและจากนั้นนะครับเจ้าอนาโคนอสตีแน่นอนว่าผมปัด ห้าพัน ให้เสร็จสับแล้วอนาโคนอสมันจะตีอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดพัน นะครับแล้วถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายมี rear แล้วเราหมั่นไส้นะครับอ่ะจ่ายสองจี้นะครับแล้วก็บึ้มแม่งเลยนั่นเองนะครับก็ยิงไปเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันกับ Liael Odium ครับถือว่าเป็นหนึ่ง deck ที่ตีแค่สาม wave ก็จริงแต่ก็ตีแรงพลังควายแล้วก็เฟี้ยวสุดๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ deck profile ของ Liael Odium นะครับบอกตามตรงเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เจ๋งมากๆครับกับคอนเซปต์ในการค่อยๆสะสมแต้มบุญนะครับทำให้ deck มันตีแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับเพราะว่าถึงแม้มันจะตีแค่สาม wave ครับแต่แน่นอนว่า rear ตีแรงพลังควายตั้งแต่อีกฝ่ายยังเกรดสองหรือตอนที่เราเริ่มหลังนะครับก็สามารถที่จะตีแรงพลังควายใส่อีกฝ่ายได้แถมยังตีสาม drive กดดันอีกนั่นเองครับถือว่าเป็นหนึ่ง deck ที่น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับและแถม skill ข้าม turn ของมันนะครับเรียกได้ว่าถ้าอีกฝ่ายมือน้อยๆครับแล้วก็โดนข้าม turn ไปก็อีกฝ่ายก็มีสิทธิ์ตายค่อนข้างสูงมากๆเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง deck ครับที่น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันครับกับลิขิตกรแห่งเวลาของเราอย่าง Liael Odium นั่นเองนะครับแน่นอนว่าก็ต้องขอขอบคุณคุณซาคุยะนะครับผู้ก่อตั้ง Discord ของผมนะครับที่อุตส่าห์ส่ง deck Liael Odium มาให้ผมยืมเล่นนะครับแล้วก็ลอง test ดูนั่นเองครับบอกตามตรงว่าพอเล่นแล้วผมค่อนข้างชอบมากกว่า Liael Amorta มากๆเลยนั่นเองครับแล้วก็เป็นหนึ่ง deck ครับที่ถึงแม้จะตีแค่สาม wave แต่ก็สนุกสุดๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย